ธรรม
ประเพณี
อาหารการกินของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มีความแตกต่างและมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองด้วย
มีเสน่ห์ที่งดงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็สืบสานกันมาอย่างยาวนานจนถึงวันนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ที่เราได้มาจัดกิจกรรมงานดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับผมเอาละครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลศาลายาตรงนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ประธานมาถึงแล้วนะครับ
เอาละครับและตอนนี้ครับท่านประธานในพิธีของเราครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านปรีชาดิลกพรเมธีนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับ และท่องเที่ยว
ร่วมงานของเราได้เลยนะคะ มาร่วมพิธีเปิดของเราที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกสักครู่นี้ค่ะ ด้านหน้าเวทียังมีเก้าอี้อยู่นะคะ ทุกท่านสามารถมานั่งจับจองพื้นที่กันได้ เพราะเราจะมีการ
จะไปที่ได้ สู่สายตาชาวโลกกับงานท่องเที่ยวครบครันมหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดนครปฐม
ได้อยู่นะ
ยังทันอยู่ค่ะพี่บอย
สวัสดีปีใหม่ยังทันอยู่นะครับ วันนี้มีทั้งพี่น้องชาวไทย แอบเห็นพี่น้องชาวต่างชาติเล็กน้อยเมื่อสักครู่นี้มาเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นพี่น้องชาวจีนด้วย 尊敬的各
กราบเรียนท่านปรีชา ดิลกพรเมธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ผมนายศศิน ดิศวนนท์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมในนามของคณะกรรมการจัดงานท่องเที่ยวครบครันมหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดนครปฐม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชุมชนชาติพันธุ์จังหวัดนครปฐม ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 มกราคม ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงยิ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญในการรักษาเอกลักษณ์ของพื้นที่วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของท้องถิ่นของกลุ่มคนชาติพันธุ์ในจังหวัดนครปฐมรวมถึงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหารพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันและเพื่อให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ในการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนรวมทั้งเป็นการขับเคลื่อนชุมชนการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชุมชนชาติพันธุ์ของจังหวัดนครปฐมการจัดงานครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 มกราคม 2568 ณ เซ็นทรัลศาลายา ตำบลบางเตย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมโดยลาวเวียง ไทยทรงดำ ไทยมอญ ไทยยวน และไทยจีนจำนวน 30 บูธ ครับ ก็นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครปฐมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างชุมชนชาติพันธุ์ให้ ความเข้มแข็งสร้างรายได้และเศรษฐกิจ เวียนภายในชุมชนโดยได้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงาน เป็นทางการต่อไปขอกราบเรียนครับ
ผู้บริหาร ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงาน ท่องเที่ยวครบครัน มหกรรม ชาติพันธุ์ จังหวัดนครปฐม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิต ชุมชนชาติพันธุ์ของจังหวัดนครปฐม ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงอาหารและวัฒนธรรม การท่องเที่ยวที่หลากหลาย Smart Tourist จังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดนครปฐมประจำปีงบประมาณ 2567 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มกราคม 2568 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาแห่งนี้นะครับ ในนามวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของท้องถิ่น ของกลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์นะครับ มาดึงดูดและประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะเน้นการท่องเที่ยวเชิงอาหารพื้นถิ่นที่แตกต่างกันตามวิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีนำมาจะดึงดูดให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมีความสนใจที่จะเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก และสามารถดำเนินการให้เป็นที่เรียบร้อย ประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอเปิดงานท่องเที่ยวครบครัน มหกรรมชาติพันธุ์ จังหวัดนครปฐม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิต
2 1 นี่ฮะเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับ และนี่เป็นที่เปิดอย่างเป็นทางการของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณท่านประธานของเราครับท่านปรีชา ดิลกพรเมธีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับประธานในพิธีนะครับ และขอขอบพระคุณแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับหัวหน้าส่วนราชการอีกสักครู่หนึ่งและทีมงานของเรานะครับ จะนำ mock up นะครับออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตนะครับ
ผลิตภัณฑ์งานฝีมือจากชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมของเราค่ะ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับผม
รวมถึงขอบพระคุณนะคะท่านผู้บริหารทุก
การเซ็นทรัลศาลายาแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะมาร่วมกันส่งต่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด 6 กลุ่มด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของจังหวัดนครปฐมครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่าจังหวัดนครปฐมของเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบูธของไทยทรงดำนะคะ ไทยทรงดำบ้านไผ่คอกเนื้อนะคะ ก็มีสินค้ามากมายมาให้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็มีสินค้าจาก นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะบ้านเกาะแรดนะคะซึ่งเป็นสินค้าที่ทำจากมือนะคะของไทยทรงดำนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี ผ้าเปียวนะคะ เป็นลายดอกผ้าเปียวค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของไทยทรงดำนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ดอก 8 ขา เป็นหมายถึงสัญลักษณ์ของชาติตระกูลของไทยทรงดำแยกออกเป็น 8 กิ่งก้านนะคะค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นผ้าสิ้นค่ะ ผ้าสิ้นของไทยทรงดำค่ะ เป็นผ้าสิ้นลายแตงโม อันนี้เป็นลายที่ประยุกต์แล้วนะคะสำหรับคนสมัยใหม่ก็สามารถเอาไปใส่ออกงานได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีแบบโบราณนะคะ แบบโบราณก็จะเป็นลายแตงโมเนี่ยค่ะ ซึ่งเหมือนน้องๆใส่ก็เป็นแบบโบราณค่ะ ทุกชิ้นก็ทำด้วยมือนะคะ เป็นทอมือผ้าทอมือค่ะ แล้วก็มีเสื้อฮีด้วยค่ะ เขาเรียกว่าเสื้อฮีของไทยทรงดำนะคะ เป็นของผู้ชาย ซึ่งน้องผู้หญิงที่ใส่ก็เป็น ค่ะ
อืม
อยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะ
จะแนะนำเสื้อ หนูก็ยังไม่พี่
น้องขยับไปพี่อยู่ตรงกลางเลยค่ะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อฮีของผู้หญิงนะคะ ถ้าสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็จะต้องใส่ชุดนี้เข้ากับ พ่อแม่สามีนะคะ ต้องใส่ชุดนี้ค่ะ ของผู้ชายก็จะเป็นชุดนี้สำหรับแต่งเข้าผีไทยทรงดำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวพี่เอาไปยืนได้ไหม
ได้ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อตัวใหญ่ ๆ อันนี้สำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าจะแต่งงานหรือแต่งเข้าบ้านผู้หญิงก็ต้องใส่ชุดนี้เข้านะคะ ถ้าผู้หญิงจะแต่งงานก็ต้องใส่ชุดนี้ค่ะ ค่ะ แต่ละชิ้นก็จะเย็บด้วยมือนะคะ ก็จะมีดอกหมอนนะคะ มีดอกหมอนเป็นของไทยทรงดำนะคะค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ เย็บด้วยมือค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากเป็นเสื้อฮีแล้วดอกหมอนก็จะทำเป็นของชำร่วยนะคะ เป็นของชำร่วยเป็นพวงกุญแจค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของหมู่บ้านเกาะแรดนะคะ เป็นไทยทรงดำเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัญญานะครับ หมอนสุขภาพและผ้ากันน้ำนะฮะวันนี้มาด้วยนะครับ หมอนสุขภาพนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ว้าว390เองนะครับ ผ้าเคลือบกันน้ำนะครับเนาะเอาไว้ลองนอนได้กันฝุ่นกันฉี่ได้นะครับเมตรเท่าไหร่ครับเนี่ย100 บาทเท่านั้น ว้าว สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเคลือบจากสารนะครับ สวยมากนะครับเป็นนี้ นี่นะครับ จากบ้านหนองขามเลยนะครับ นี่ผ้าสวยงามมากนะครับ นี่นะอาจารย์นวัดมาเองนะงานนี้ นี่นะ ลาวข้างบ้านลำเหยนะครับอาจารย์อนวัฒน์มาเองนะครับวันนี้ครับ นี่นะอนวัฒน์มัดย้อมนะครับ เนี่ยของอาจารย์อนวัฒน์ มัดย้อมนะครับ
ของประเทศไทยค่ะ
เนี่ยสวยมากนะครับ
ลิขสิทธิ์ไว้ด้วยนะคะลิขสิทธิ์ก็คือเป็นรูปเรือสำเภาเนี่ยเราจดลิขสิทธิ์ไว้นะคะ แต่ว่าพอดีช่วงนี้เรือสำเภาเรา
นี่นะครับเรามีร้านหนึ่งนะฮะที่ต้องมาพลาดไม่ได้ครับมีกอบกระเทยนะครับ
นี่เลยจ้า
นะมีอะไรบ้างครับวันนี้
มีกรอบกระเทยมาขายอยู่ที่เซ็นทรัลศาลายานะคะ ด้านหน้าเซ็นทรัลเลย อันนี้สีเขียวๆนี่ใส่ใบเตย นี่คะตัวนี้พิเศษใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ขาวดำนี่ แล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะ ใส่ใบมะกรูดเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ อันนี้พิเศษขายแค่3กล่อง100 บาท
ว้า ว
นี่ที่เซ็นทรัลนะคะ หน้าเซ็นทรัลเลยศาลายามี ตัวนี้มีน้ำพริก กากหมู อร่อยกรอบไม่เหมือนใคร อันนี้50 บาทเองนะคะ ตัวนี้กล่องใหญ่100 บาท น้ำพริกกากหมูขึ้นชื่อความอร่อยเลยของ ขายอยู่ที่ตลาดน้ำลำพญา บางเลนนครปฐมวันนี้มาเซ็นทรัลศาลายาเลยนะคะ หน้าเซ็นทรัลศาลายามีของขายมากมายเลย